รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกับรายการ Sport Talk The Hero วาไรตี้กีฬาที่มาพร้อมกับความภาคภูมิใจของอดีตนักกีฬาทีมชาติไทยที่ประสบความสำเร็จ และก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติมากมาย สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติในฐานะฮีโร่นักกีฬา ซึ่งบุคคลเหล่านี้แหละครับที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆและเยาวชน ในการที่จะพัฒนาฝีมือขึ้นมา จนก้าวเข้าสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติ แล้วก็ประสบความสำเร็จเหมือนกับรุ่นพี่ที่สร้างเอาไว้ สัปดาห์นี้เราได้รับเกียรติจากสุดยอดอดีตนักกีฬายิมนาสติกลีลาหญิง ซึ่งเธอเป็นเจ้าของแชมป์ประเทศไทยถึง ห้า เหรียญทอง แล้วก็คว้าเหรียญในการแข่งขันซีเกมให้กับประเทศไทยในประเภททีมหญิงอีก สอง ครั้ง นักกีฬายิมนาสติกลีลาคนเก่งที่ผมกำลังพูดถึงอยู่ในขณะนี้ก็คือสโรชินี เสวกฉิม ไปติดตามประวัติและเรื่องราวที่น่าสนใจของเธอได้ในช่วง Born to Be ครับ Born to Be สนับสนุนโดย Isuzu Mu X รุ่นพิเศษ The Onyx เทคโนโลยี พี ที ที Ultra Force จาก พี ที ที Station น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด สบู่สมุนไพรอิงอ่อน สวยจริงอิงอ่อน สถาบันการพละศึกษาพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติ พรีเมียร์ตะกร้อไทย เล่นสนุกเล่นได้นานทนทานมั่นใจ ทิพยประกันภัย ทิพดิจิตอลอินชัวรันซ์ Eagle Prime Golf Bring out your ego Precious Time Trading อุปกรณ์จับเวลามาตรฐานระดับโลก ตรีนิธิคาร์ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไมสโรชินี เสวกฉิมผมว่าชื่อนี้เนี่ยถ้าใครที่เป็นแฟนยิมนาสติก
ค่ะ
เธอเป็นราชินียิมนาสติก เป็นเจ้าของแชมป์ประเทศไทย ห้า เหรียญทอง เล่นซีเกมให้กับประเทศไทยอีก สอง สมัยนะครับแล้วก็คว้าเหรียญรางวัลให้กับประเทศไทยในการแข่งขันกีฬาซีเกม
ใช่ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันนี้หลายคนไม่ได้เจอหน้าเธอเลย เพราะว่าเธอเพิ่งเดินทางกลับมาจากประเทศ
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
ค่ะ
ย้อนกลับไปนิดหนึ่งฮะ ก่อนที่จะเป็นราชินียิมนาสติกลีลาเนี่ยตอนสมัยเด็กๆ ใหม่มีพี่น้องสองคน
ใช่ค่ะ
มีพี่ชาย
<laughs> มีพี่ชายค่ะ
อ่าแล้วก็ตัวใหม่เองนะครับ
ค่ะ
อยากจะถามย้อนกลับไปอีกนิดหนึ่งว่าตอนสมัยเด็กๆเนี่ยใหม่เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆผอมๆบางๆ เล่นกีฬาอะไรมาก่อนยิมนาสติกลีลา
คือด้วยความที่เรามีพี่ชายต้องเท้าความก่อนว่าคุณแม่ว่ายน้ำไม่เป็น
อ่า
ฉะนั้น
เอาส่งลูกไปว่ายน้ำ
อ่าใช่พี่ชายเริ่มจากการเป็นนักกีฬาว่ายน้ำก่อน
อืม อืม
ต้องบอกว่าใหม่เป็นคนติดพี่ชายมากพอพี่ชายเป็นนักกีฬาว่ายน้ำพอเราเริ่มเริ่มแข็งแรงแบบเริ่มเดินแข็งแรงเริ่มอะไรอย่างนี้
ครับ
เราก็ขอแม่ไปเรียนว่ายน้ำเป็นนักกีฬาเหมือนกัน
ครับ ครับ
แต่ไม่ประสบความสำเร็จ
ว่ายน้ำก็ผ่านไป
ค่ะ
มีอะไรมาก่อนว่ายอ่ามามาก่อนยิมนาสติกลีลาอีก
เอ่อหลังจากว่ายน้ำก็พอดีช่วงเรียนโรงเรียนอนุบาลอนุบาลสามเขาก็จะมีเหมือนให้เด็กๆทำไปเรียนแบบ
ครับ
after school อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะหนูก็ตามเพื่อนไปเรียนบัลเล่ต์ตอนนั้นตอนห้าขวบ
อืม ก็เลยเรียนบัลเล่ต์มาตลอดเลย
ใช่ค่ะ
เรียนบัลเล่ต์ห้าขวบจนกระทั่งถึงอายุเท่าไหร่
เรียนบัลเล่ต์ห้าขวบจนถึงถ้าจบหลักสูตรทั้งหมดอ่ะ
ครับ
หนูจบตอนอายุสิบหก
เรียนบัลเล่ต์มานานพอสมควรแล้วไปเจอยิมนาสติกลีลาเขาได้ยังไง
ช่วงอายุประมาณแปดขวบอะค่ะ
ครับ
หนูเรียนบัลเล่ต์อีกที่หนึ่งซึ่งจะอยู่ฝั่งธนอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอดีตรงตรงที่เรียนตรงนั้นอะอ่าก็จะมีสอนยิมด้วยพอหนูเรียนบัลเล่ต์สักพักก็มีคุณครูครูครูไก่อ่าด็อกเตอร์
อืม เมื่อก่อนชื่อจินตนาประประเสริฐศรีอืมครับ
ใช่ใช่ค่ะตอนนี้ก็ดรกุสุมาประเสริฐศรี
อ่าดรกุสุมา
ค่ะเขาก็มาเห็นหนูเรียนบัลเล่ต์แล้วเขาก็เลยไปคุยกับคุณแม่
ครับ ครับ
ว่าขอให้หนูลองมาเรียนยิมดู อ่าเสร็จแล้วแม่ก็บอกว่าให้ให้ลองเข้าไปเรียนอันนี้จำได้ว่าคลาสแรกก็มีแบบแยกขาแล้วก็เล่นลูกบอลเลยเล่นแบบก็เด็กเนาะก็สนุกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็เลยก็เลยเรียนมาเรื่อยๆ
ครับ
โดยที่ไม่ได้คิดว่าอันเนี้ยคือกีฬายิมนาสติกแล้ว
ลีลา
แล้วก็เป็นกีฬาแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ เล่นกับลูกบอลสักพักหนึ่งก็เดี๋ยวไปเชือก เดี๋ยวไปริบบิ้นเดี๋ยวไปคาถา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จนกระทั่งครบทุกอุปกรณ์
ทุกอย่างค่ะแล้วก็มีแสดงช่วงนั้นยังอยู่ในโหมดแสดงอยู่เพราะยังเด็ก
อาชอบสิ
ใช่ก็ชอบมีแสดง
อา แล้วพอเริ่มแสดงไปได้สักพักหนึ่งมันก็ต้องเข้าสู่โหมดการแข่งขันแล้ว
ใช่
จำได้ไหมว่าแข่งขันยิมนาสติกลีลาครั้งแรกเป็นไงบ้าง
จำได้หนูจำชื่อแมทไม่ได้แต่จำได้ว่าแข่งที่สุพรรณ
ครับ
โรงเรียนกีฬาสุพรรณค่ะแล้วก็แข่งแค่อย่างเดียวคือ
อืมๆ
freehand เพราะยังเด็กแล้วก็ได้เหรียญทอง
อืมอืม ว้าว มันก็เลยทำให้คุณจุดประกายว่า
ใช่ค่ะ
เอ้ย มันมันใช่ทางของเราแล้ว
ใช่ใช่
หลังจากนั้นก็เลยฝึกซ้อมอย่างหนักเลย
ใช่ค่ะก็เลยฝึกซ้อมหนักแล้วก็อ่าที่ครูไก่ก็จะมีเก็บตัวนักกีฬาทีมชาติจะมีโค้ชมาจากรัสเซียหนูจำได้ว่าหนูเริ่มเข้าฝึกซ้อมกับโค้ชรัสเซียตอนอายุประมาณสิบเอ็ดขวบ
ครับ อืม สิบเอ็ดขวบนี่คุณเจอโค้ชรัสเซียละ
ใช่ค่ะขึ้นไปซ้อมกับทีมชาติชุดใหญ่
อ๋อ อุ้ย
ค่ะหนูก็ร้องไห้
แล้ว
<laughs> เพราะหนูยังเด็กอยู่ <laughs> มันหนักมากค่ะมันหนัก
งอแงเลยฮะมันหนักมากนะฮะใช่มันหนักมากเลย
ใช่ค่ะ
พอซ้อมกับโค้ชรัสเซียได้ระยะหนึ่ง นานขนาดไหนถึงได้เริ่มติดธงชาติผืนเล็กๆก็จะมีระดับเยาวชนนักเรียนไทย
เยาวชน ค่ะ
อะไรก่อนมีไหมฮะ
อ่าอายุประมาณสิบ สิบสอง สิบสามอะค่ะ
ครับ
อ่าก็เริ่มติดเยาวชนทีมชาติก็คือแมตช์แมตช์ที่หนูไปแข่งต่างประเทศครั้งแรกก็คือตอนอายุประมาณน่าจะประมาณสิบเอ็ด
อืม
สิบสองที่สิงคโปร์ค่ะ
ครับ
ได้สี่เหรียญทอง ค่ะ
ก็คือกวาดหมดเลย
ก็คือใช่
อืม
ค่ะ
แล้วแล้วเราเราตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่รู้สึกยังไง
ต้องคือด้วยความที่เรายังเด็กมากเนาะเราก็จะแบบงอแงซ้อมหนักเราก็จะงอแง
อืม ครับ
ทีเนี้ยหนูเคยพูดกับคุณแม่ว่าถ้าหนูได้เหรียญทองแมตช์เนี้ย หนูขอเลิกเพราะหนูเหนื่อยมาก
จริงเหรอ
<laughs> จริงแล้วแม่ก็โอเคโอเคเดี๋ยวให้เลิกเพราะแม่ก็ไม่คิดว่าจะได้กลับมาใช่ไหมคะ
คือรับปากไปอย่างนั้นเองอ่าโอเค
ใช่ แล้วก็ได้กลับมาอาจถ้า
เลิกไหม
คุณแม่ก็ไม่ให้เลิกอยู่แล้ว <laughs> ก็มันเหมือนแบบก็ลูกเราไปได้ต่อเนาะเขาก็ไม่ให้เลิกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็พุชใหญ่เลยล่ะคราวนี้แล้ว
ก็พุชใหญ่ทีนี้ก็หนักกว่าเดิมอีก <laughs> เป็นสองเท่า
<laughs> เป็นสองเท่าเลย
ค่ะ
กลับมาเจอซ้อมหนักเลย
โอ้ซ้อมกับทีมชาติชุดใหญ่แบบนอนที่กกทเนี่ยค่ะ
กำลังคุยสนุกเลยนะฮะกำลังคุยสนุกเลยเดี๋ยวขอพักสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้านะครับช่วง
ค่ะ
Hall of Fame มาดูนะครับว่าเด็กงอแงตัวเล็กๆที่คุณแม่ส่งไปเรียนยิมนาสติกส่งไปเรียนบัลเล่เธอกลายเป็นราชินียิมนาสติกของประเทศไทยแล้วก็ประสบความสำเร็จในการแข่งขันซีเกมได้อย่างไรสักครู่กลับมาคุยกันครับ
หนูก็มีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าด้านขวาแต่แมตช์นั้นได้ห้าเหรียญทองนะคะ
คือชิงแชมป์ประเทศไทยแมตช์นั้นนะกวาดมาห้าเหรียญทองเลยอืม
ห้าเหรียญทอง ทั้งๆที่บาดเจ็บแบบต้องพ่นสเปรย์ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ฉีดยา
อืม อืม Hall of Fame สนับสนุนโดย Isuzu Mu X รุ่นพิเศษ The Onyx เทคโนโลยี พี ที ที Ultra Force จาก พี ที ที Station น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด สบู่สมุนไพรอิงอ่อนสวยจริงอิงอ่อน สถาบันการพละศึกษาพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติ พรีเมียร์ตะกร้อไทยเล่นสนุกเล่นได้นานทนทานมั่นใจ ทิพยประกันภัยทิพดิจิตอลอินชัวรันซ์ Eco Palm Golf Bring out your ego Precious Time Trading อุปกรณ์จับเวลามาตรฐานระดับโลก การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย Chateau de Art Spirit of Art กลับมาติดตาม Sport Talk The Hero ในช่วงที่ สอง นะครับ ช่วง Hall of Fame เมื่อสักครู่นี้คุยกับน้องใหม่ สโรชินี
ค่ะ
เสวกฉิม
ค่ะ
สุดยอดนักกีฬายิมนาสติกลีลาทีมชาติไทย พอไปรวมทีมกับพี่ๆชุดใหญ่ ในที่สุดธงไตรรงค์ผืนใหญ่ก็แปะที่หน้าอกในฐานะที่เป็นนักกีฬายิมนาสติกทีมชาติไทยชุดใหญ่เลย
ใช่ค่ะ
แข่งขันซีเกมครั้งแรกเลยที่
ที่มาเลเซียค่ะ
เป็นไงบ้างฮะครั้งนั้น
เอ่อต้องบอกว่าก่อนที่จะแข่งขันซีเกมอะค่ะมันจะมีแมตช์ชิงแชมป์ประเทศไทยซึ่งเป็นคัดตัวเข้ามา
ครับ อืม ถูกครับ
เข้ามาเพื่อจะแข่งซีเกมใช่ไหมคะ
ครับ
หนูก็มีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าด้านด้านขวาเป็นเอ็นฉีกแต่คือก็ยังฝืนแข่งเพราะว่ามันต้องคัดตัวเข้าซีเกมใช่ไหมคะ
อืม อืม ครับ ครับ
พอแข่งเสร็จปุ๊บแต่แมตช์นั้นได้ห้าเหรียญทองนะคะ
คือชิงแชมป์ประเทศไทยแมตช์นั้นน่ะกวาดมาห้าเหรียญทองเลย
ห้าเหรียญทองใช่ทั้งทั้งที่บาดเจ็บแบบต้องพ่นสเปรย์ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ฉีดยาแมตช์ซีเกมนั้นก็แล้วตอนนั้นเราอยู่ในฐานะที่เป็นมือหนึ่งประเทศไทยแต่
ครับอืม อืม อืม อืม
แต่ด้วยอาการที่เราบาดเจ็บเยอะมากค่ะมันก็เลยไม่ค่อยเอ่อสำหรับหนูก็คือถามว่าภูมิใจไหมก็ภูมิใจก็ได้เหรียญเงินกลับมาแต่ก็คือเหมือนเรายังรู้สึกว่าเราทำได้ดีกว่านี้ถ้าไม่มีอาการบาดเจ็บ
ครับ อืม
แต่คือร่างกายเราก็ฝืนไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็เต็มที่ที่สุดเท่าที่เราทำได้ใช่ค่ะ
เราจะสามารถทำได้ในวันนั้น เสร็จจากซีเกมกลับมา
ก็คือหยุดเล่นปีหนึ่งค่ะ
เพื่อที่จะพักฟื้นร่างกายตัวเอง
ใช่ค่ะแต่ในขณะที่พักฟื้นเราไม่ได้เล่นยิมแต่เรายังไปเต้นบัลเล่ต์อยู่
ครับ อืม
เราก็เลยทำการสอบบัลเล่ต์ให้เสร็จทุกอย่างจนจบหลักสูตร
จบหลักสูตรบัลเล่
ในปีนั้น
ตอน ตอนที่เลิกเล่นทีมชาติเนี่ยนะฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
อ่า โอเค
ค่ะแล้วก็พอดีก็จะมีแมตช์ซีเกมใหม่ใช่ไหมคะก็คือที่เวียดนาม
ครับ ฮะ
อ่าทางโค้ชคุณครูไก่เขาก็ถามหนูว่าสนใจไหมอยากจะลองกลับมาเล่นอีกสักครั้งไหมอะไรอย่างนี้หนูก็ลองดูก็ได้เพราะครั้งที่แล้วเราไม่ได้ทำเต็มที่
ฮะ ครับ อืม
แต่เรารู้ตัวว่าการกลับไปครั้งนี้เราไม่ใช่มือหนึ่งแล้วนะเพราะว่าตอนนั้นน้องโมก็จะขึ้นเป็นมือหนึ่ง
ครับ ธาราทิพย์สีดีนะฮะครับ
ค่ะ ด้วยความที่เราเลิกไปนานใช่ไหมคะแล้วหนู
ครับ
qualify เข้ามาเป็นมือที่สี่แต่พอซ้อมไปซ้อมมาก็น้องๆก็จะมีอาการบาดเจ็บเขาก็เลยจะให้หนูขึ้นไปเป็นมือที่สองและแข่งสี่อุปกรณ์
ครับ
ตอนแรกที่เข้ามาเป็นมือสี่คือแข่งที่สองสองอุปกรณ์หนูก็ชิลๆ
อืม สบายๆฮะครับ
สบายๆอะไรอย่างงี้ก็ไปเรียนได้เพราะช่วงม หก มันต้อง entrance ตอนนั้นยัง entrance อยู่
ครับ ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าเราต้องเอาเรียนด้วยแต่ก็มาซ้อมกีฬาได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะพอน้องบาดเจ็บปุ๊บเขาก็จะให้หนูไปแข่งสี่อุปกรณ์แต่เรารู้สึกว่าร่างกายเราไม่ไหวแล้วก็บวกกับที่เรียนหนักเพราะเราต้อง
ฮะ อืม
entrance เข้ามหาลัยด้วยอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็เลยขอสามอุปกรณ์พอ
ครับ
ค่ะแล้วก็ไปเป็นมือที่สาม
ครับ ก็สบายขึ้น
สบายขึ้นค่ะ
เป็นไงไหมฮะ ผลงานที่เวียดนาม
ตอนแรกที่ไปแข่งไม่คิดว่าจะเข้ารอบพอไปแข่งปุ๊บบางอุปกรณ์เราเข้ารอบก็คือเกินคาดไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
รอบ final อืมครับเข้าไปชิงเหรียญเฉพาะอุปกรณ์นั้นๆอืม
ใช่ค่ะแล้วก็ติดหนึ่งในห้าติดประมาณที่ห้าค่ะ
ครับ สุดท้ายพอรู้ว่าตัวเองจะต้องเลิกเล่นยิมนาสติกลีลาแล้ว แมตช์สุดท้ายที่แข่งจริงๆ
ค่ะ
คือซีเกมที่เวียดนาม
ซีเกมใช่ค่ะ
กลับมาปุ๊บเลิกเลย
กลับมาเลิกเลยค่ะ
สอบ entrance
ใช่ค่ะ
เข้าไปเรียนต่อที่
อ่าคือหนูสอบ entrance ใช่ไหมคะแต่
อืม อืม
อ่าหนูเรียนจริงๆคือหนูอยากเรียนมอกรุงเทพนิเทศศาสตร์เพราะพี่ชายหนูเรียนมอกรุงเทพ
นี่ไงตามพี่ชายอีกแล้ว
<laughs>
สำเร็จการศึกษาที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพเสร็จแล้วเรียบร้อย
ค่ะ
แล้วก็ยิมนาสติกก็ไม่ได้เล่นแล้ว
ไม่ได้เล่นเลยค่ะ
บัลเล่ก็ไม่ต้องซ้อมแล้ว
ไม่เลยค่ะ
ก็ใช้ชีวิตแบบชิลตามภาษาวัยรุ่นเลย
ใช่ค่ะเต็มที่ค่ะ
เริ่มต้นชีวิตการทำงาน
เอ่องานที่แรกหนูทำเป็นครีเอทีฟวิทยุ
อืม
คลื่นเม็ดร้อยเจ็ดที่อสมทค่ะ
ครับ ครับ
คือก็ด้วยความที่เราชอบฟังเพลงมากเราก็เลยรู้สึกว่าอยากรู้ว่าเบื้องหลังการทำงานคลื่นวิทยุเนี่ยเป็นยังไงเราก็เดินหน้าสมัครงานคลื่นวิทยุเลยที่แรกเราได้เลย
ครับ อืม ครับทีนี้ขอย้อนกลับไปอีกนิดหนึ่งย้อนกลับไปว่าแน่นอนที่สุดว่าแม้นสองซีเกมถ้าจะว่าไปแล้วถือว่าเป็นชีวิตการเป็นนักกีฬาที่ก็ไม่ยาวมาก
ค่ะ ค่ะ ไม่ยาวค่ะ
สั้นๆสองซีเกม
สิบปี ถ้าชีวิตนักกีฬาทั้งหมดอะค่ะสิบปีค่ะ
ครับ สิบปีสำหรับชีวิตการเป็นนักกีฬายิมนาสติกลีลาคุณคิดว่าคุณได้อะไรจากกีฬาชนิดนี้
โอ้โหเยอะมากเลย คือตอนที่เราเราเล่นอะเราไม่รู้ แต่พอเราเข้าสู่ชีวิตทำงานเข้าสู่วัยเป็นผู้ใหญ่อะค่ะเอ่อการอยู่ในกฎระเบียบสำคัญมาก
อืม
คือในเมืองไทยอะหนูทำงานมาสามอย่างก็คือเป็นครีเอทีฟเป็นนักข่าวแล้วงานสุดท้ายก็คืองานโปรดิวเซอร์รายการโทรทัศน์ท่องเที่ยวใช่ไหมคะ
ครับ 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 อืม อืมอืม
งานพวกนี้เวลามันออกเราต้องทำงานกับหลายคนหลายฝ่าย ฉะนั้นเรื่องตรงต่อเวลาสำคัญมาก
ครับ ถูกครับ
ความรับผิดชอบไม่ใช่รับรับผิดชอบเฉพาะแค่งาน
ครับ
เราต้องรับผิดชอบคนในทีมด้วยยิ่งทำงานโปรดิวเซอร์อะทุกอย่างคืออยู่กับเรา
ถูกต้อง
ไม่ว่าจะมีอะไรผิดพลาดเราก่อนใช่เราคนเดียวฉะนั้นก็ต้องกลายเป็นคนรอบคอบมากขึ้น
อืม เราคนเดียวใช่ อืม อืม
ซึ่งถ้าหนูไม่ได้เล่นกีฬามา หนูก็จะไม่หนูขึ้น produce ตอนอายุประมาณ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด
ถือว่าเร็วมากใช่ครับ
เร็วมากค่ะ ใช่คือถ้าไม่ได้เป็นนักกีฬามา
ครับ
หนูก็คงไม่ขึ้นได้เร็วขนาดนี้
กำลังคุยสนุกเลยนะครับขออนุญาตพักสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้านะครับช่วง To Beyond มาดูว่าสาวสวยคนนี้พอเธอเลิกเป็นนักกีฬายิมนาสติกทีมชาติไทยเธอไปทำงานในวงการสื่อ ปัจจุบันนี้ใครจะเชื่อนะครับว่าเธออยู่ในสาขาแดนซ์เก่งขนาดไหนเดี๋ยวสักครู่กลับมาคุยกันครับ
เด็กๆเยาวชนนะคะ คือถ้ามีความฝันอย่าอย่าทิ้งความฝันเอ่อวันหนึ่งที่เราทำประสบความสำเร็จแล้ว เราจะรู้สึกว่าเราภูมิใจกับตัวเราเองมากๆค่ะ
To Beyond สนับสนุนโดย Isuzu Mu X รุ่นพิเศษ The Onyx เทคโนโลยี พี ที ที Ultra Force จาก พี ที ที Station น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด สบู่สมุนไพรอิงอ่อนสวยจริงอิงอ่อน สถาบันการพละศึกษาพละศึกษาและกีฬาพัฒนาคนพัฒนาชาติ พรีเมียร์ตะกร้อไทยเล่นสนุกเล่นได้นานทนทานมั่นใจ ทิพยประกันภัยทิพดิจิตอลอินชัวรันซ์ อีโก้พามกอล์ฟ Bring out your ego Precious Time Trading อุปกรณ์จับเวลามาตรฐานระดับโลก Silver Sport by Eureka เรามาติดตาม Sport Talk The Hero ในช่วงสุดท้ายนะครับครู่นี้คุยกับน้องใหม่สโรชินี เสวกฉิม ได้เห็นชีวิตการเป็นนักกีฬาของคุณจบจากการเป็นนักกีฬาทำงานวิทยุทำงานโทรทัศน์ผู้สื่อข่าวทำงาน
โปรดิวเซอร์
โปรดิวเซอร์
ค่ะ
สุดท้ายเห็นบอกว่าคุณวางเป้าชีวิตใหม่แล้วก็ตัดสินใจที่จะเดินทางไปต่างประเทศเพื่อไปศึกษาไปทำงานไปเรียน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงบ้างฮะ
ก็คือเอ่อจากที่เราทำงานสื่อมาใช่ไหมคะเราทำได้เพราะเราเรียนมา
ครับ
แต่มันไม่ใช่ตัวตนเราจริงๆ
อืม
เพราะเราโตมากับการเต้น การเล่นยิม การเรียนบัลเล่ต์
ครับ
เพราะฉะนั้นเลยรู้สึกว่าเราต้องเหมือนเดินตามหาฝันแล้ว
อืม
ทีนี้ก็เลยเป็นเอ่อเอ่อ ไอ เอส ของปริญญาโทก็คือมีต้นแบบมาจากคุณแม่คือการเปิดโรงเรียนสอนเต้นรำสำหรับผู้ใหญ่
ครับ ครับ
แต่ทีเนี้ยพอเราทิ้งเต้นไปนาน
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายเลย
อืม
การที่จะหาความรู้ได้เร็วที่สุดพร้อมกับพัฒนาร่างกายไปด้วยก็คือการต้องไปต่างประเทศ
ไปเรียน
ไปเรียนที่ต่างประเทศค่ะ
ครับ อืม
ค่ะ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นคือลาออกจากงานทุกอย่างทำ thesis ปริญญาโทให้เสร็จให้เสร็จแล้วก็ไปเลย
ครับ
ตอนอายุ ยี่สิบเก้า สามสิบ ประมาณนี้ค่ะ
ครับ เห็นบอกว่าไปเรียนภาษาที่นิวซีแลนด์ก่อนหนึ่งปีหลังจากนั้นก็ย้ายจากนิวซีแลนด์ไปออสเตรเลีย
ใช่ค่ะ ไปออสเตรเลียค่ะ
ตอนนี้อยู่ออสเตรเลียมากี่ปีละ
เอ่อเข้าปีที่สามแล้วค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายก็เห็นว่ามาลงตรงความฝันของเรานี่แหละก็เรื่องของการ
ใช่ค่ะ
dance
ใช่ค่ะ
เข้าไปเรียนเลย
ค่ะ
เข้าไปทำงานเข้าไปออดิชั่นเลย
ใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ก็คือหนูเป็นคนมีอุดมการณ์และความฝันที่หนักแน่นมาก ฉะนั้นหนูรู้สึกว่าหนูต้องลงทุนอะไรสักอย่างเพื่อที่ให้เราครึ่งหนึ่งเข้าไปอยู่ในวงการนั้น
อืม ครับ
หนูก็ไปลงเรียนเต้น
อืม
ไปเป็น volunteer การสอนบ้าง หรือแบบเอ่อไปแบบไป audition แล้วก็เอ่อ audition ได้ company ที่นั่นค่ะ
ว้าว
<laughs> ค่ะ
ก็ที่ถือว่าถือว่าเป็นการเป็นการไปทำงานที่ออสเตรเลียที่ตรงเป้าหมายแล้ว
ใช่ค่ะ
นั่นหมายความว่าคุณจะทำงานใน company ของออสเตรเลียอยู่จนกระทั่งคุณได้ประสบการณ์ที่อิ่มตัวแล้ว
ค่ะ
จุดมุ่งหมายของชีวิตจริงๆอยากจะทำอะไรล่ะ
หนูอยากเปิดโรงเรียนนะคะ
ที่ประเทศไทย
ที่ประเทศไทยค่ะเป็นโรงเรียนสอนเต้นค่ะ
อ๋อ
ก็คือเป็นโรงเรียนสอนเต้นประกอบกับฟิตเนส เพราะว่าณตอนนี้หนูก็เรียนฟิตเนสอยู่ที่นั่น แล้วก็สอนฟิตเนสที่นั่นด้วย
ครับ
หนูอยากปั้นนักเต้นเมืองไทยที่เขามีพรสวรรค์จริงๆ
ครับ
เอ่อให้เอ่อสร้าง standard ให้เขาเพื่อให้ไปไป audition ต่างประเทศได้งานต่างประเทศหรือสร้าง company ที่นี่
อืม
เพราะว่าหนูเริ่มมี connection จากที่ออสเตรเลียมากขึ้น
อืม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 
แล้วเขาก็อาจจะมาช่วย set up company ให้ที่นี่อะค่ะ
ครับคิดว่าน่าจะอีกสักประมาณกี่ปี
คืออ่าเดี๋ยวหนูต้องบินกลับไปออสเตรเลียเพื่อที่จะ
ครับ
เต้นกับ company ต่อเพราะหนูได้สัญญาใหม่อีกหนึ่งปีแล้วก็บวกกับอีกอีกหนึ่งอีกหนึ่งเอเจนซี่ด้วยก็คือได้สอง company
ครับ อืม ครับ ได้สองอ่าสองงานเลยครับ
ค่ะ แล้วทีนี้ก็คิดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดปลายปีนี้หนูก็น่าจะกลับมา
ฮะ ครับ
แล้วก็เริ่มดูที่ทางโรงเรียนดู set up โปรแกรมอะไรต่างๆคืออันนั้นก็จะเป็น part ต้องใช้เวลาหนูคิดว่าน่าจะประมาณสองปีสามปีสองปีอะค่ะ
สองถึงสามปีเป็นอย่างต่ำนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วหนูก็ต้อง มี co-business ทางที่ออสเตรเลียมาช่วยด้วยเหมือนกัน
ครับสุดท้ายนี้อยากให้ใหม่ขอบคุณแฟนกีฬาชาวไทย แล้วก็บอกกับเด็กๆและเยาวชนว่าแน่นอนที่สุด ถ้าสมมติว่าคุณตั้งเป้าหมายอะไร ไม่ว่าคุณจะเป็นนักกีฬา
ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะเรียน หรือไม่ว่าคุณจะทำงาน
ค่ะ
เดินไปให้สู่เป้าหมายนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณหลายๆคนที่เขาเชียร์สมัยที่ใหม่ยังเป็นนักกีฬายิมนาสติกอยู่ครับ
อ๋อ ได้ค่ะ ก็ขอบคุณ แฟนๆชาวไทยนะคะที่คอยสนับสนุนในช่วงที่ใหม่เล่นกีฬายิมนาสติกนะคะจนตอนนี้ก็ยังมีแฟนคลับบางคนที่ยังติดตามผลงานใหม่ที่ออสเตรเลียอยู่เขาก็มาคอมเมนต์ใน
อืมเยี่ยมเลย
YouTube นะคะก็ขอบคุณกำลังใจด้วยค่ะ
ครับ
สุดท้ายนี้ก็คือฝากให้เด็กๆเยาวชนนะคะคือถ้ามีความฝันอย่าอย่าทิ้งความฝันขอให้เดินแล้วก็ไปสู้ไปกับมันนะคะเพราะว่า วันหนึ่งที่เราทำประสบความสำเร็จแล้ววันหนึ่งที่เราคว้าความฝันได้แล้วเราจะรู้สึกว่าเราภูมิใจกับ ตัวเราเองมากๆค่ะ
ครับ สุดท้ายนี้ทางรายการมีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆที่จะมอบให้เป็นเสื้อสวยๆจากยูเรกานำไปสกรีนด้านหลังว่า Sport Talk The Hero นั่นหมายความว่าใหม่เป็นฮีโร่ในดวงใจของแฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศนะครับ
ขอบคุณค่ะ
และก็เป็นฮีโร่ในรายการเราด้วยนะครับ
ค่ะ
เป็นสุภาพสตรีสาวสวยผิวพรรณดี มอบสบู่สมุนไพรอิงออน สบู่สมุนไพรแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปราศจากสารเคมีนำไปใช้ดูแลผิวพรรณตัวเอง
ขอบคุณค่ะ
หลังจากที่เสร็จจากการทำงานมานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ยิมนาสติกลีลาเคยเล่นบอลมาแล้ว ลองเอาตะกร้อไปเล่นด้วย
หลานน่าจะชอบค่ะอันนี้
พรีเมียร์ตะกร้อไทยเล่นสนุกเล่นได้นานทนทานมั่นใจ มอบให้ทั้งชุดเลยนะครับ เอาไปทดสอบดูนะครับ
ค่ะ
ว่าตะกร้อเรามีคุณภาพจริงหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
รูปนี้เป็นรูปที่พี่ตู่ชอบมากเลยเป็นรูปที่กำลังแสดงยิมนาสติกลีลาสมัยที่เล่นทีมชาติ
ค่ะ
สวยมากชาโต้ในอาร์ตนำไปใส่กรอบ
ค่ะ
แล้วก็เอาไปประดับไว้ที่บ้านนะครับ
ค่ะ
สุดท้ายนี้เราหวังว่าสิ่งที่ใหม่วาดฝันเอาไว้จะประสบความสำเร็จในอีกสามปี
ค่ะ
ห้า ปีข้างหน้าวันนี้ต้องขอขอบคุณที่มาสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆและเยาวชนด้วย
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณ สโรชินี เสวกฉิม สุดยอดอดีตนักกีฬายิมนาสติกลีลาทีมชาติไทย เจ้าของแชมป์ประเทศไทย ห้า เหรียญทอง และ สอง เหรียญเงิน สี่เกม ซึ่งได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ และนำความสุขมาสู่แฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศ สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติประวัติในฐานะฮีโร่นักกีฬาของรายการ Sport Talk The Hero ซึ่งแฟนกีฬาชาวไทยจะคอยเป็นกำลังใจ และติดตามผลงานอันยอดเยี่ยมของฮีโร่นักกีฬาผู้นี้ตลอดไป ต้องยอมรับนะครับว่าสโรชินี เสวกฉิมนั้นเธอเป็นคนที่มีเป้าหมายชัดเจน แล้วก็เดินตามความฝันของเธอทุกขั้นตอนตั้งแต่สมัยเป็นนักกีฬามาแล้วนะครับ แล้วก็ครั้งนี้เธอฝันว่าเธอจะเปิดโรงเรียนสอนแดนซ์ในประเทศไทยให้ได้ระดับมาตรฐานของต่างประเทศทีเดียว แต่ว่าน่าเสียดายนะครับวันนี้เวลาหมดแล้ว ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี อีซูซุ ปตท น้ำมันพืชตราองุ่น สบู่สมุนไพรอิงอ่อน สถาบันการพละศึกษา พรีเมียร์ตะกร้อไทย ทิพยประกันภัย อีโก้พรามกอล์ฟ พรีเชียสไทม์เทรดดิ้ง การกีฬาแห่งประเทศไทย ตรีนิตี้คาร์ส ชาโตเดอะอาร์ต ซิลเวอร์สปอร์ตบายยูเรกา และสถานที่ถ่ายทำพิพิธภัณฑ์กีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย สำหรับแฟนๆรายการที่ต้องการติดตามชมรายการย้อนหลังนะครับ สามารถที่จะเข้ามากดไลค์และก็ติดตามชมได้ทางแฟนเพจที่ปรากฏขึ้นหน้าจอในขณะนี้นะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ ทุกวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทาง ททบ ห้า HD one ช่องนี้ สวัสดีครับ
พอผมชกเสร็จนะครับ ดู ไปกอดเทปดูได้ พอหมดยกสุดท้ายเป้งกรรมการเลยปึ้งพอพอพอผมผมพอผมได้ยินเสียงดังสุดท้ายเป้งเสร็จปุ๊บพอก้มลงแต่ผมก็ยกมือขึ้น แม้แต่แชมป์โลกเอง
ครับ
ก็ยังก็เดินเข้าเข้ามาเข้ามาแสดงความยินดีกับผมพอผมบอกผมรู้ผมชนะผมก็เฮ้ย น้ำตาก็ไหลมาเลย
อ๋อโอเคครับ
ร้องไห้